เราชื่ออะไรนะ
โชกุน
โชกุนชอบอะไรอีก
ชอบฟุตบอล
ชอบฟุตบอลเล่าเรื่องผีแล้วมีอะไรอีก
ชอบไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์โชกุน
ชอบกินไอติม
โชกุนชอบกินไอติม ไอติมไปดูไดโนเสาร์ กินไอติมแล้วยังไม่อิ่ม โชกุน ก็เลยไปกินไดโนเสาร์ ข้อดีของการเล่นมุกให้เด็กฟังก็คือมุกไม่ตลกหรอกครับแล้วเด็กเขาจะขำ สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ไอ้สิงโตนำโชคจะพาเพื่อนๆไปเรียกอะไรอะ campus tour ละเล่นดนตรีในโรงเรียนแต่นี่ไม่เชิงก็คือว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนลูกชายผมนะครับที่ผมไม่อยากถ่ายติดป้ายเพราะเดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่าผมขายของไม่ได้ขายแล้วคือโรงเรียนลูกจริงลูกเรียนที่นี่แล้วก็เขาจะมีกิจกรรมประมาณแบบว่าเหมือนคุณพ่อคนนั้นคนนี้ทำงานอะไรเงี้ยอย่างสมมติคนนึงเขาทำงานเป็นนักธุรกิจเขาก็จะให้คุณพ่อมาและให้เด็กๆสัมภาษณ์อย่างเงี้ยนี่ก็ถึงตาของไอ้สิงโตนะครับเด็กๆเขาอยากรู้ว่าการเป็นศิลปินเนี่ยมันเป็นยังไงคือเราก็จะไปนั่งให้เขาถามเพื่อที่จะได้สร้างแรงบันดาลใจเขาจะได้สร้างแรงบันดาลใจเขาเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีแรงบันดาลใจให้เขาไหมแต่ว่าก็น่าสนุกดีจริงๆเขามาก็ให้มานั่งคุยเฉยๆแต่ว่าวันนี้อยากแบบหยิบกีตาร์ออกมาอยากรู้ว่าเด็กๆโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยเขารู้จักเพลงเราไหมเขาอาจจะแบบอ๋อพ่อลิชี่ใครพ่อลิชี่ใครเป็นนักดนตรีก็เลยเรียกมาถามหรือเขาอาจจะรู้จักสิงโตนำโชคหรืออาจจะไม่รู้จักเลยเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาจะรู้จักสิงโตนำโชคไหมไปดูกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในคลิปนี้ครับเพื่อนๆตามมาครับ นี่ครับโรงเรียนเขา อ่ะD-PREP เป็นโรงเรียน D-PREP นะครับก็จริงๆเป็นโรงเรียนที่ภรรยาผมเนี่ยทำงานอยู่ที่นี่ค่าใช้จ่ายเราก็เลยย่อมเยาหน่อยสนามเด็กเล่นตอนแรกก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าดูไปดูมาอ๋อเป็นจรวด
อืม
โรงเรียนในกรุงเทพก็จะประมาณนี้ครับก็อันนี้น้ำบอลล้มปุ๊บหัวไม่แตกเป็นพลาสติกหมด
มันจะนุ่ม
ใช่นี่เหมือนรีวิวโรงเรียนเหมือนกันนะเนี่ยก็ถ้าโรงเรียนไหนนะครับสนใจไอ้สิงโตไปรีวิวก็ไม่ติดนะครับติดต่อกันเข้ามาได้ก็ข้างบนก็เป็นห้องเรียนก็เป็นสนามบาสสนามอะไรเงี้ยแต่ว่าใช้ชีวิตอยู่นี่แหละเคยมาโรงเรียนนะมาพวกเราก็นับมันป.1 ป.2 อนุบาลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอโรงเรียนนี่มันเกรด
พอโรงเรียนนี่มันเก
K1 K2 งงไปหมด
ๆอ๋อเรียกแบบฝรั่ง
ใช่ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรแล้วก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าภรรยาพี่เขาเป็นครูอยู่แล้วเขาจัดการเรื่องการศึกษาลูกอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็เลยไม่ได้จำนี่บางทีพอมางานเรียนเขาถามมาลูกชื่ออะไรพี่ชิใครครับอยู่ชั้นอะไร เอาตรงๆตอนนี้ยังไม่รู้เลย เกรด
เดาหน่อยพี่
อ่ะ9 ขวบก็ป.3 อ่ะเกรดทีอ่ะ
เกรดทีอะ
ป.3 ก็เกรดทีอ่ะลองดูมาก็เกรดทีเปล่า
ถามจริงพี่มีตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นแหมแล้วก็ไม่รู้ว่าเด็กๆเขาจะถามเราอะไรบ้างใช่ไหมที่สำคัญเลยคือเขาถามเป็นภาษาอังกฤษ
เขาถามเป็นภาษาอังกฤษ
ตอนแรกพี่ก็บอกเขาไปแล้วว่าภาษาอังกฤษไม่เก่งนะ speak English little bit นะแต่ว่า you have to help me นะ find someone can translate for me นี่ห้องเขาถึงแล้วครับ Hello my friend What's your name? ฮะ ฮะ เอ๊ะให้จับมือด้วย เริ่มก็ไม่ค่อยเป็นมิตรแล้วครับ ดูที่ว่าจะมีกรี๊ดไหมดูนะแบบเฮ้ยซุปเปอร์สตาร์มากรี๊ดลองดู
เอาแล้วนะพี่นะ
เอาละ Hello my friend
Hi, this person has
อ้าวเงียบเลย เงียบเลย เงียบเลย สวัสดีครับ Hello Hello สวัสดีครับ teacher I'm สิงโตนำโชค
Hi, nice to meet you, sir.
Nice to meet you. Teacher, what's your name?
I'm Miss MJ. It's nice to meet you.
Miss MJ. Nice to meet you ครับสวัสดีครับ
Hi, yes. Nice to meet you.
สวัสดีครับ Oh, that's my son.
No, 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 no. Just a visitor.
โอเค บอกว่าไม่ใช่พ่อวันนี้นะครับ เราก็ได้รับอนุญาตให้มาถ่าย จริงๆเขาไม่ได้ให้มาถ่ายนะครับ เพราะว่าเด็กๆเขาก็เป็นความลับว่าเฮ้ยอยู่โรงเรียนนี้อะไรเงี้ย แต่ว่านี่อนุญาต แล้วก็มีน้องบางคนห้ามถ่าย
อ๋อโอเค
มาร์ทก็อย่าไปถ่ายติดเขาแล้วกัน น้องเสื้อแดงกับเสื้อขาวตรงนู้นใช่ไหมโอเค อ่ะสาดกล้องไปเลย โอเค so what should I do?
So you come sit here.
At first have to take my shoes off.
Yes.
โอ้โห ต้องถอดรองเท้าก่อนเลยมาร์ทพวกเรานี่อื้อหือพลาดมาถึงก็พลาดแล้ว โอเค สิงโตนำโชค ready for you Miss MJ.
Yes.
What I have to do today?
So basically, we're doing a unit of inquiry study on how we can use art as a medium for self-expression. So they create know about
Wait, wait.
Yes.
ยากแล้วครับ ยากแล้ว You have any translate ไหม translate
How you started in music,
โอเค เริ่มต้นมาเป็นนักดนตรีได้อย่างไร and then
why you love it,
ทำไมถึงชอบมัน and then
and how you use it to express yourself.
โอเค How to use it to express yourself ใครแปลท่อนนี้ให้พี่สิงโตได้บ้าง
ทำไมคะทำไมสิงโตชอบ
Oh, what? Okay. Before we gonna do the interview, should we sing something?
Yeah, if you want to.
Yeah. <laughs> Oh, นี่นี่โอ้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  You guys know สิงโตนำโชคไหม
No.
I รู้จักสิงโตนำโชค I รู้จัก
What about the wall song?
อะไรนะ
The wall song.
รู้จักพี่สิงโตไหมลูกอ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยโอเคเอาเป็นว่าใครร้องเพลงพี่สิงโตได้บ้างในนี้
ร้องเพลงได้ร้องเพลงได้
อ้าวร้องเพลงได้ลุกขึ้นมา
โดดิโด
โอ้ยมาเลย
ดิโด
ใครร้องได้มามายืนบนนี้ มายืนบนนี้ มาเลย มา Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
I just wanna แล้วไปเต้น อาเดนอาเด
ไม่เหนื่อย
ใคร
YouTube ไหม
อะไรนะ
มีช่อง YouTube ของตัวเอง
มีช่อง YouTube นี่ไงลูกนี่ช่อง YouTube ฝาก Subscribe หน่อยสิ
อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยกดไลค์แล้วกด Subscribe กดไลค์แล้วก็
ชื่อวิดีโอชื่ออะไรหนูตั้งให้พี่สิงโตหน่อยสิวิดีโอนี้ชื่ออะไรเดีย พี่จะตั้งชื่อวิดีโอนี้อะไรเดีย
มาทัวร์
สิงโตมาทัวร์มาทัวร์อะไรลูก
มาทัวร์โรงเรียน D-PREP
สิงโตมาทัวร์โรงเรียน D-PREP อันนี้มีใครจ่ายตังค์มาหรือเปล่าไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
โอเคพี่สิงโตพร้อมแล้วที่จะฟังคำถามจากทุกๆคนกฎมีอยู่ข้อเดียวห้ามเรียกลุงสิงโต หรือน้าหรืออะไรก็ได้ให้เรียกพี่สิงโต
พี่สิ
โอเคไหมครับ YouTube เด็กคนนี้เงียบมากเลยครับเป็นพี่ชายครับพี่ชายครับโอเค อ้าว first one who wanna be the first one โอ้โอเค
Why did you want to do music?
Because it's fun. It's fun and fun all the time. You make music fun, you sing fun, you go on stage, it's fun. It's a lot of fun with the music. นี่โอ้ยพูดอังกฤษได้ด้วยได้ด้วยได้ด้วยไอ้ง่ายๆได้ง่ายๆได้โอเค your turn ครับ
How did you start music?
แปลเป็นไทยให้หน่อยสิ
ทำไมถึงพี่สิงโต
นี่เรียงประโยคปี
เริ่มทำเพลง
อ๋อเริ่มจากพี่สิงโตเนี่ยชอบศิลปินท่านหนึ่งพี่สิงโตก็ดูคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยของวงดนตรีวงหนึ่งชื่อวงโลโซหนูรู้จักไหม ไม่รู้จักแล้วรู้จักโซคูไหมเฮ้ย
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
เอาโห นี่คือมือกลองวงโซคูพี่มาร์ทคือมือกลองวงโซคูพี่สิงโตก็ watch the video Loso Band and love that band แล้วก็เลยเริ่มเล่นดนตรีตามวงโลโซตั้งแต่นั้นมาครับลูก
Why do you want to create it?
ทำไมถึงอยากครีเอทีฟมันออกมาใช่ไหม
ไม่
ฮะ
ทำไมถึงจะอยากทำ
โอเคทำไมถึงอยากทำก็ต้องบอกว่าพี่สิงโตชอบเสียงดนตรีชอบเสียงเพลงเพราะเสียงเพลงฟังแล้วมันรู้สึกมีความสุขอะไรเงี้ย next จ้ะ
When did you start to play music?
โอเคเริ่มเล่นดนตรีเมื่อไหร่ When I was 12 13 just start with the guitar ก่อน and sing a song and I love the sound of the guitar. It's amazing, like it sounds beautiful. Right ใช่ไหมใช่ไหมเพราะไหม
Yes. Yes.
That I fall in love with the sound of the guitar แถวแถวนี้ลูก
มีคนที่ช่วยสิงโตทำเพลงไหมครับ
มีครับลูก
มันมี storage เยอะไหมครับ
อะไรนะ
แล้วก็อันนั้นมี storage เยอะไหมครับ
ค่อยๆไปนะเพื่อนๆผมบอกแล้วภาษาอังกฤษผมแถวนี้จริงๆมีครับลูกก็จะมีโปรดิวเซอร์ลูกโปรดิวเซอร์ก็จะเป็นแบบนักดนตรีที่เขาเก่งเรื่องดนตรีและเขาก็จะมาช่วยพี่สิงโตทำดนตรีอะไรเงี้ย จาก
พี่สิงโตใช้ green screen หรือว่าไปที่นั่นเลย
เวลาถ่าย MV ใช่ไหมส่วนมากก็จะไปที่นั่นเลยลูกหนูเข้าใจว่าพี่สิงโตถ่าย green screen เหรอลูก แต่ก็มีบางอันที่ถ่าย green screen แต่ว่าไม่เยอะครับ
ที่ไหนบ้างอ่ะ
อะไรฮะ
อันไหนบ้าง
อ๋อโอเคทำไมเจาะลึก เจาะลึกเลยเราก็นึกไม่ออกสิเนี่ยอ่ะพี่สิงโตเคยถ่ายเพลงหนึ่งมันลึกมากเลยลูกไม่มีใคร
นะบอกมาเถอะ
เพลงวิธีใช้
เปิดให้ฟังหน่อย
โอ้โห
ร้องให้ฟังหน่อย
ไม่น่ายกตัวอย่างเพลงไม่ดังเลย
ทำไมร้องแค่นี้อ่ะ
อะไรนะ
ทำไมร้องแค่นี้
อ๋อเดี๋ยวก่อน intro สแตมเขามีไว้แปะสตังเขามีไว้เก็บถ้าเอาไปเลี้ยงเด็กๆระวังจะล้มละลายสิงโตมีไว้ในสวนสัตว์อย่าเข้าไปใกล้เดี๋ยวโดนกัดเดินเดินตลาดนัดเดี๋ยว
ทำไมเลี้ยงเด็ก
เดินตาเพลงเก่าแล้วนานแล้วพี่สิงโตจำไม่ได้
ทำไมไม่ลงต่อ
พี่สิงโตจำไม่ได้อะสิ
So he has a question, but I'm going to be the guest reader.
โอเค โอเค
So the question is, how did you meet the people in your band?
โอเคก็คือพี่ไข่นะครับเขาขี้อายครับคำถามก็คือเราไปเจอเพื่อนๆใน band ได้ยังไงใช่ไหมเริ่มต้นจากเล่นคนเดียวก่อนพี่สิงโตก็เล่นคนเดียวก่อนใช่แล้วก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งชอบตีกลองอย่างพี่มาร์ทชอบตีกลอง
หนูว่า ชอบตี
After that, he
ใครชอบตีกลอง
กลอง
has friend that like to play drum.
หนูเรียนตี กลอง
เพื่อนอีกคนหนึ่งก็เล่นเบส
หนูไม่เคยเล่นเบส ไม่เคยเล่นเบสไม่เคยเล่นแต่รู้จัก
ใช่ใช่ใช่บางคนเล่นเปียโนแล้วก็จับกลุ่มกันเสร็จแล้วเราก็จะมีวงดนตรีเราก็จะมี band หนึ่ง band เราก็ไปเล่นดนตรีกันอันนี้แหละจ้ะริชิไค last three question สามอันสุดท้ายว่าไงลูก
ทำเพลงเสร็จได้ไงอ่ะ
ทำเพลงเสร็จได้ยังไงโอเคก็เริ่มจากแต่งเพลงก่อนลูกหนูอยากเล่าเรื่องอะไรหนูก็เล่ามันออกมาอย่างเราชื่ออะไรนะ
โชกุน
โชกุนอยากเล่าเรื่องอะไร
อยากเล่าเรื่องผี
ผีใช่ไหม เราก็ตั้งดนตรีขึ้นมาโชกุนชอบอะไรอีก
ชอบฟุตบอล
ชอบฟุตบอลเล่าเรื่องผีแล้วมีอะไรอีก
ชอบไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์โชกุ
ชอบกินไอติม
นชอบกินไอติม ไอติมไปดูไดโนเสาร์ กินไอติมแล้วยังไม่อิ่ม โชกุน ก็เลยไปกินไดโนเสาร์
ผมครับผม
หนูชื่ออะไรลูก
ปีลอด
ฟีรอสชอบกินอะไร
กินไก่
ฟีรอสมีแฟนหรือยัง
ยัง
ฟีรอสชอบสัตว์อะไร
สัตว์โชกุน
ฟีรอสเขาชอบกินไก่ เขาไปไหนมาไหนกับโชกุน ไปกินไดโนเสาร์ ข้อดีของการเล่นมุกให้เด็กฟังก็คือ มุกไม่ตลกหรอกครับ แล้วเด็กเขาจะขำอะไรนะลูก
อยากได้ด้วย
อยากได้ด้วยหนูชื่ออะไรลูก
หนูชื่อว่าพรีม
น้องพรีมชอบไดโนเสาร์ไหม
ไม่ชอบ
น้องพรีมชอบอะไร
หนูชอบแมวแล้วหนูชอบกินสาหร่าย
แล้วหนูชอบอะไรอีก
แล้วหนูชอบไปว่ายน้ำ
น้องพรีมชอบกินสาหร่าย bye bye ชอบไปกินแมว ชอบกินสาหร่าย กับกินแมว เราแต่งเพลงให้ห้องเราไหมห้องเราไหมห้องเรานะแต่งเพลงให้ครู MJ ดีกว่า ครู MJ ต้องพูดว่าอะไรบ้าง ฮะโอ้คุณครู MJ ชอบกินอะไร โอ้ชอบกินสลัด Miss MJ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  Mind your business Mind your business Miss MJ ชอบกินสลัด ชอบกินสลัด ชอบกินสลัดทุกวันทุกวัน Miss MJ มา from Miss MJ อะไรนะลูกอะไรนะ อ๋อ นี่โอเคนี่หนูจะไปติดตามเอางี้เดี๋ยวพี่สิงโตจะให้ช่อง YouTube ไว้นี่ช่องไอ้สิงโตนำโชคช่องนี้ถ้าหนูอยากฟังเพลง
ไหนอะคลิปเนี้ยยังไม่
อ๋อมันยังไม่ตัดเลยเขาเพิ่งถ่าย นี่ช่อง
โพสต์ไปใน YouTube ด้วยนะ
Subscribe ยังหนูกด Subscribe หน่อยนี่ช่องพี่สิงโตอยู่นี่นะ
มี YouTube Short ไหม
ก็อันเดียวกันลูกรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับคลิปนี้เต็มที่มากนะเด็กแก๊งนี้ให้แต่งสดอย่างเดียวเลย
เป็นไหมครับ
ขอลายเซ็นด้วยอันนี้เลยลูกอันนี้เลยกดไปเลย Subscribe
มันจำไม่ได้
อ๋องั้นเดี๋ยวต้องไปถามคุณพ่อเพราะคุณพ่ออาจจะไม่อยากให้ Subscribe ช่องสิงโตนำโชคก็ได้ คำถามสุดท้ายคุณครูถามได้ไหม
Miss MJ ฝากถามว่าคุณสิงโตใช้เสียงดนตรีอะยังไงในการแสดงตัวตนของตัวเองออกมา
โอ้อุ้ยน่าสนใจน่าสนใจตอนแรกยัง express ไม่ได้หรอครับ
How do you find that you love like to sing? You want to be a singer?
เขาให้พูดไทยเขาให้พูดไทยเจ๊อย่าเนียนเจ๊อย่าเนียนเจ๊ต้องพูดไทยออกมาเอาแต่เดี๋ยวผมตอบคำถามแรกก่อนเข้าใจว่าคำถามน่าจะประมาณว่าดึงความเป็นตัวเองออกมายังไงใช่ไหมครับแรกๆพี่สิงโตก็ดึงไม่ได้หรอกครับก็เล่นตามเขาไปก่อนเล่นไปเรื่อยๆวันหนึ่งเราจะเริ่มเอาตัวตนเราจริงๆมาผสมกับดนตรีอีกทีหนึ่งอย่างเช่นพี่สิงโตเป็นคนอีสานมีภรรยาฝรั่งพี่สิงโตก็เลยเอาเนื้อดนตรีอีสานมาบวกกับเนื้อฝรั่งเพราะว่าเราเป็นคนอีสานไปจีบฝรั่งมันก็เลยเป็น I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่ โดดีดงละดีโดดีดงละมันเป็นบ่ตรงตรงตรงแรงแรงเป็นโดดีดงเคยเห็นหน้าบ่ ละเถือกระบงละเด้งโมเด้ง โดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเด่นโดดีดงแล้วเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงและดีโดดีดงแล้วเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมง เสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะลงไปถ่ายรูปกับเด็กๆข้างล่างไปลูกไป อะไรนะ พี่สิงโตไม่ได้มาแล้วลูกแต่ว่าเดี๋ยวก็มารับลิจิไคที่โรงเรียนบ่อยๆครับผม อ๋อ ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจ
อุ้ยโอ้โหเป็นแรงบันดาลใจเลยขอบคุณมากเลยครับพี่ อะไรนะได้ channel หนูอะไรลูกฝากเลยฝาก channel หนูได้ไหมเผื่อเพื่อนๆพี่สิงโตเขาไป subscribe channel หนู channel อะไร
ชื่อว่าพัทิวเนีย777776
อ๋อหลานคิดออกค่อยไป subscribe เลยครับเพื่อนๆตอนนี้ sub ไม่ได้นะครับ
A few moments later.
พี่ออกแล้ว
คิดออกแล้วช่องหนูช่องอะไรลูก
ชื่อว่าปัทูเนียแล้วก็ CU 777
ฝาก subscribe ช่องหลานด้วยนะครับเพื่อนๆครับมาไปหามาให้เจอแล้วกัน ทำไมพี่สิงโตถึงดังพี่สิงโตดังด้วยเหรอตอบยังไงอ่ะ ก็คนมีชื่อเสียงนี่เหรอไม่ใช่
มีโล่เพชรไหม
โล่เพชรยังไม่มีลูกพี่สิงโตมีโล่ทองล้าน subscribe ก็ ไม่ธรรมดาลูก
ก็เดี๋ยวมันก็จะขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเขามี
มันมีแนวโน้มลดลงอยู่นะลูกไม่ขึ้น ขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้ภารกิจมาให้แรงบันดาลใจไม่รู้เด็กๆจะได้แรงบันดาลใจหรือเปล่า Thank you everybody นะ
ใส่ สงสารเขาบ้างทำเสื้อทีมงานให้เขาหน่อย
โอเคครับโอเคครับพี่ขอบคุณครับก็วันนี้ลำลาไปนะครับเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่ติดตามชม
กดไลค์แล้วก็กด subscribe
โอ้โหนี่ฮะนี่ตัวจี๊ดของเทปนี้นะครับโชกุนขอบคุณมากครับเพื่อนๆครับแล้วพบกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ ตัด โอเคพี่สิงโตจะลงคลิปวันไหน
วันนี้เลยครับวันนี้เลยครับ
วันนี้เลยเหรอเดือนมิถุนาได้ไหมเดือน
ไม่ได้ต้องวันนี้เลยวันนี้5 ทุ่มครับ
วันนี้ฮะมาตัดทันไหม ทันไหมเดี๋ยวเด็กก็ลืมเดี๋ยวเด็กก็ลืมเด็กก็ลืม
สแตมป์เขามีไว้แปะ สตังค์เขามีไว้เก็บ
ใช่
ถ้าเอาไปเลี้ยงเด็กๆ เราอาจจะล้มละลาย
สิงโตมีไว้ใน